ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติดครัวค่ะ คลิปนี้เก๋จะมาแชร์วิธีการทำช็อกโกแลตราดเค้กแบบย้อยๆค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่สองอย่าง วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย ใช้เวลาเพียงสามนาทีก็ทำได้แล้วค่ะ เพื่อนๆจดสูตรเลยค่ะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ เริ่มจากนำช็อกโกแลตคอมพาวด์มาฝานเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นทำการสับพอหยาบนะคะ เพื่อตอนที่เรานำไปตุ๋นจะได้ละลายง่ายๆค่ะ สับเสร็จแล้วพักไว้ในชามที่เราจะนำไปตุ๋นก่อนนะคะ จากนั้นเทน้ำร้อนลงในชามใหญ่ค่ะ ใช้เป็นน้ำร้อนจัดนะคะ นำถ้วยช็อกโกแลตลงไปค่ะ จากนั้นคนให้เขาละลายเลยนะคะ พอช็อกโกแลตของเราละลายและเริ่มเนียนนะคะ เทนมสดลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากันเลยนะคะ เขาจะยังเป็นเม็ดๆอยู่ ให้เพื่อนๆคนไปเรื่อยๆจนเขาเนียนเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว หากเพื่อนๆอยากให้มีความมันวาว ให้เพิ่มเนย หรือน้ำมันก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เก๋ไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ จากนั้นเทลงถุงบีบค่ะ ตัดปลายถุงบีบ เริ่มจากตัดเล็กก่อนนะคะ เผื่อเราไม่พอใจจะได้ตัดใหม่ได้ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆราดลงขอบเค้กนะคะ ราดไปเรื่อยๆจนรอบวง พอราดรอบเค้กเสร็จแล้ว นำมาราดต่อข้างบนนะคะ ราดเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปแต่งหน้าตามปกติค่ะ เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก๋กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ